สนับสนุนโดยประสานเวิลด์ทัวร์โทร 074 721 968
เรื่องแต่งงานอ่ะบางอยากให้แกกลับไปคิดทบทวนให้ดี ละหมาดอิสติคอเราะห์ให้เยอะๆแล้วเดี๋ยวใจนิ่งเมื่อไหร่อ่ะ ค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่ง
บัง เรื่องนี้ผมตัดสินใจแล้วว่าผมจะเลือกผู้หญิงคนนี้
ผู้หญิงดีๆมีตั้งเยอะแยะทำไมต้องเป็นคนนี้ด้วยวะ
เรื่องของหัวใจอ่ะ มันบังคับให้ชอบคนนี้คนนั้นไม่ได้หรอกนะบัง แล้วตัสนีมเขาไม่ดียังไง บังรู้จักเขาแล้วเหรอ
ฮานิสนี่แกกำลังจะเลือกคนที่มาเป็นแม่ของลูกแกนะเว้ย ทำแบบเล่นขายของอย่างนี้มันใช่เหรอวะ ดูอย่างไอ้ตีฟดิมันแต่งงานเพราะว่าความสวยอย่างเดียวเป็นไงอะ แต่งงานหม้อข้าวยังไม่ทันจะดำเลยเลิกกันซะแล้ว เพราะอะไรเพราะมันไม่สืบให้ดีไงเล่า
นั่นมันเรื่องของบังติ๊บ บังจะเอาเรื่องนี้มาเป็นบรรทัดฐานไว้คนอื่นไม่ได้หรอก
อิสลามอ่ะส่งเสริมให้สืบให้ดีก่อนเข้าใจป่ะ ไม่ใช่แค่ขาวสวยหน้าตาดีผิวดูดีเหมือนกระต่ายแล้วก็เลือกมันไม่ใช่เว้ย อีกอย่างนะต้องดูทรัพย์สินดูที่ครอบครัวและที่สำคัญต้องดูเรื่องศาสนาว่าผ่านไหม
บังก็รู้ว่าศาสนาผมระดับไหนคืนผมไปขอคนที่ปิดหน้านะแล้วบังคิดว่าเขาจะเอาผมเหรอ เรื่องอย่างเนี้ยก็ต้องเลือกคนที่ศาสนาพอๆกับเราเปล่าวะ
บังไม่ได้บอกให้แกตั้งมาตรฐานไว้เกินตัวขนาดนั้นนะเว้ย ถ้ารู้ว่าศาสนาตัวเองไม่ค่อยดีเนี่ยแกก็หาคนมาช่วยส่งเสริมสิวะไม่ใช่ไปหาคนที่ไม่เอาอะไรเลยแบบเนี้ยพอแต่งกันไปก็มีแต่ฉุดให้ลงเหว อย่างตัดนิมของแก แค่เรื่องฮิญาบก็ไม่ผ่านแล้ว
นี่บังไปสืบมาแล้วเหรอ
ก็แกจะหาน้องสะใภ้ให้บังทั้งทีอ่ะ พอแต่งงานเสร็จแล้วก็ต้องมาอยู่บ้านเรา บังก็มีสิทธิ์สืบสิวะว่าแกจะพาใครมาอยู่ด้วย บังทำแบบนี้บังผิดเหรอวะ
สืบแล้วบังก็ไม่ชอบอ่ะ
อย่าเรียกว่าไม่ชอบเลยไม่ผ่านเกณฑ์ด้วยซ้ำ มีอย่างที่ไหนอ่ะเอารูปตัวเองแต่งหน้าแต่งตาถอดฮิญาบแล้วขึ้นโปรไฟล์ Facebook แค่นี้ก็รู้แล้วว่าการเข้าใจศาสนามันเป็นยังไง
แล้วบังไม่คิดเหรอ ถ้าเกิดแต่งงานกันไปอ่ะเขาอาจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองก็ได้ นี่บังไม่คิดจะให้โอกาสคนที่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองบ้างเลยเหรอ
ถ้าฝ่ายชายเป็นคนที่เคร่งครัดศาสนา มันก็ยังพอเข้าใจว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงเมียของเขาได้ แต่อย่างแกแค่ละหมาดให้ครบยังจะแทบเอาตัวเองไม่รอดเลย แล้วแกจะมั่นใจได้ไงว่าจะเปลี่ยนแปลงคนนั้นได้ฮะ
ไม่รู้แหละ ยังไงผมก็ไม่มีวันเปลี่ยนใจตัวเองเด็ดขาด
เด็กจบใหม่อย่างแก ถ้ามีปัญญาหามาฮัดได้เป็นแสนๆนะ เชิญ แต่ถ้าจะให้บังช่วยอะนะ ไปหามาใหม่ ไปหาผู้หญิงมาใหม่เลย และบังขอยื่นคำขาดเลยนะ ว่าให้โทรไปบอกเลิกไอ้เด็กคนนั้นซะ ถ้าแกไม่ทำบังจะเป็นคนโทรไปเอง
ตั้งแต่เล็กจนโตนิสัยชอบวางอำนาจของบังไม่เคยเปลี่ยนไปเลย
ฮนิต แกลองคิดให้ดีนะเว้ย ว่าบังทำไปทำไม แกได้แต่งกับคนดีๆอ่ะ ถามว่าใครมีความสุข บังจะไปมีความสุขกับแกด้วยไหม เปล่าเลย แกจะโกรธจะเกลียดบังก็เชิญนะเว้ย บังยอมดีกว่าทนเห็นชีวิตคู่ของแกพังไม่เป็นท่า เพราะเลือกคนผิด โทรไปบอกเลิกไอ้เด็กคนนั้นซะ ถ้าแกไม่ทำบังจะเป็นคนโทรไปเอง
ฮัลโหลตัวเอง เขามีเรื่องสำคัญจะบอกอะ
นิดกินข้าวด้วยกันมา เอาไงดีเนี่ยขืนปล่อยทิ้งไว้เดี๋ยวมันได้คิดสั้นและฆ่าตัวตายแน่เนี่ย เที่ยวอะนะ ไปที่ไหนดีอะ นี่ตื่น ตื่นนี่ฮะนี่
อืม
บอกว่าตื่นไงเรา
อะไรของบังอย่างเนี้ย
ไปเที่ยวกัน
นี่เป็นประโยคคำสั่งใช่ไหม ทำไมบังไม่เริ่มต้นประโยคคำถามบ้างล่ะ ถามว่าผมจะไปกับบังไหม
แล้วแกจะไปเที่ยวกับบังไหม
ไม่ไป แค่รู้ว่าไปกับบังอะนะ ก็รู้สึกไม่สนุกแล้ว
แล้วแกจะให้บังเดินทางคนเดียวไง อิสลามมันส่งเสริมให้เดินทางเป็นญะมาอะห์ ถ้าบังเป็นอะไรขึ้นมาใครจะช่วยบังวะ
คนเก่งหนังเหนียวอย่างบังอะ ผมไม่ตายง่ายๆหรอก
ไปเถอะรีบไป เครื่องออก6 โมงเดี๋ยวไม่ทันอาบน้ำแต่งตัวได้แล้วป่ะ
ไม่ไปไงถ้าบังอยากไปบังก็ไปคนเดียวดิ
แล้วแกจะอยู่ที่นี่ทำ MV อกหักบ้าบอให้มันได้อะไรขึ้นมาวะ คิดว่าเท่นักเหรอ ออกไปเปิดหูเปิดตาดูโลกภายนอกมั่ง ไปเร็ว บังจองตั๋วให้แกละแกจะให้เสียตังค์ฟรีหรือไงเรา
ผมไม่ไปไง ยังไม่ใส่กระเป๋าเลยอ่ะ
เนี่ย บังจัดกระเป๋าให้แกละ ไม่มีข้ออ้างอะไรแล้วนะ รอข้างล่างเร็วๆเลย
สวยสวยงามอย่าบอกใคร เห็นแล้วงามจากการตา ท้องฟ้าสีครามสวยอารามเป็นยองใหญ่ ขอบฟ้าสีไพรดูเท่าไรช่างพาเพลิน แต่ดูกี่ครั้งท้องฟ้าทุกวันไม่เหมือนเดิม เมฆน้อยมาเติมสีสันช่างสวยช่างงดงาม ยิ่งเห็นทะเลเลและตัดขอบฟ้าไกล
อะไรวะ เฮ้ยไปก่อน
ฮานิต
อดใจไว้ไม่ได้ถูกอกถูกใจชั่ววันชั่วยาม
ให้เขามาก่อน
เก็บภาพสวยๆบันทึกเอาไว้ในความจำ ความงามที่ลึกล้ำยิ่งดูยิ่งงามยิ่งติดใจ สิ่งถูกสร้างที่ดูแล้วยิ่งใหญ่ อัลลอฮ์ผู้เกรียงไกรทรงสร้างเอาไว้ให้ดูเพลิน
ให้บัง ทำไมเมื่อกี้ให้ขี้เก๊กลงรถก่อนผมวะ
แค่ลงช้าอีกนิดเนี่ยเพื่อแลกกับการที่ไม่ต้องมีเรื่องกับใครอ่ะ มองว่าปล่อยๆไปเถอะ
บังก็งี้ทุกทีแหละ นี่ขนาดเป็นน้องของบังแท้ๆนะ บังทำเหมือนกับ คนทั้งโลกอะสำคัญกว่าน้องของตัวเองเสมออะ
ฮานิตเองฟังบังนะ บังยอมนะเว้ยให้เองเกลียดบังเนี่ย แต่บังว่ามันดีกว่าการที่เองเนี่ยต้องโดนคนทั้งโลกเกลียด บังคิดอย่างเงี้ยบังผิดเหรอวะ
เออ หล่อโคตรหล่อเลยว่ะบัง คือบังเลิกแบบ ทำตัวให้ตัวเองดูดีสักทีได้ปะ คือผมจะกลายเป็นคนเลวขึ้นมาทันทีเลยอะ แล้วนี่เราจะยังไงเนี่ย จะนั่งให้มันรากงอกติดเก้าอี้ที่นี่เลยไง
นี่กำลังดูอยู่เนี่ยว่าจะไปที่ไหนอยากไปไหนได้พาไป
เอา ก็บังเป็นคนชวนผมมา บังก็ต้องมีหน้าที่จัดทริปทัวร์นี้ดิ
ทิปเทิบอะไรเรา มีแต่ทัวร์ตามใจฉันน่ะ
จบเลยไม่ไปละพอ
เฮ้ยใจเย็นดิ ที่นี่สตูลด้วยที่ท่องเที่ยวสวยๆตั้งเยอะแยะ ลองดูก่อน อาเนี่ยก็หาข้อมูลมาแล้วเนี่ยอยากไปที่ไหนจิ้มเลย เดี๋ยวพาไป
ที่นี่แหละ ดูสงบน่านอนดี
อุทยานแห่งชาติทะเลบัน
นั่นแหละ ว่าแต่เราจะไปยังไงอะ
เขาบอกว่าให้ไปขึ้นสองแถวเล็กสายสตูลวังประจันค่ารถคนละ20ก็ไม่แพงนะ
นั่นแหละไปเถอะ เบื่อที่นี่จะแย่อยู่แล้ว
งั้นเดี๋ยวบังไปซื้อตั๋วก่อนเดี๋ยวมาฝากกระเป๋าด้วย
เฮ้ยอะไรของแกอีกวะอะไรกันนักกันหนาเนี่ย
จะนั่งจะเดินอ่ะหัดดูตาม้าตาเรือบ้างสิ
ไอ้ตามานะก็พอรู้จักอยู่หรอกนะ แต่ไอ้ตาเรือนี่สิมันคืออะไรวะ
กุลีชั้นต่ำไร้การศึกษา
จ้า ไอ้พ่อคนดีแต่สาแหรก หน้าตายังไงคนจับกังใช้แรงงานขั้นต่ำยังไงอย่างนั้นแหละ
ก็มันจริงไหมล่ะ นี่รู้จักปะฉันน่ะตวนอามีนดาโอมาเรียอันตวน เชื้อเจ้า แห่งสายตระกูล
<laughs> โถเป็นเจ้า เจ้าอยู่วังไหนกันวะ ข้านะอยู่วังบูรพาแถวแถวพหุรัตน์อะ รู้จักปะ
พวกกวนประสาทแบบนี้ ฉันไม่ขอลดตัวไปท้าตีท้าต่อยด้วยหรอก หวังว่าจะไม่เจอกันอีกนะ บาย
ภูผาหลากหลายดอกไม้หลากสีสันแม่น้ำไหลผ่านชื่นช่ำใจ ต้นไม้ใหญ่น้อยฝูงสัตว์ทั้งน้อยใหญ่อาศัยใต้ร่มเงาที่ทอดกาย โอ้อัลลอฮ์สิ่งที่พระองค์ สร้างสรรค์เหนือคำบรรยาย ไม่มีอีกแล้วผู้ใด สรรสร้างได้ดังพระองค์ ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดวงดาว
เป็นไง สวยเหมือนในเน็ตไหม
แสงวับวาวโคจรหมุนไป
ก็งั้นๆแหละบัง
แผ่นดิน
มาเที่ยวทั้งทีก็ดูหน่อยสิวะ
กว้างขวางชาติพันธุ์ที่หลากหลายความแตกต่าง
เนี่ยเขาเรียกว่าทะเลบัน ทะเลบันเนี่ยเขาสันนิษฐานกันนะว่ามาจากภาษามาลายูคำว่าเลิศเลอบัน เลิศเลอบันก็คือทะเลที่เกิดจากการยุบตัวของแผ่นดิน และแอ่งน้ำกว้างๆเนี่ยที่เห็นเนี่ย ก็เกิดจากการยุบตัวของแผ่นดินที่อยู่ระหว่างภูเขาทั้งสองลูกนี่ไง
ไม่ต้องมาเป็นไกด์ผมหรอกบาง ไอ้ข้อมูลแบบเนี้ย ผมหาอ่านเอาทางเน็ตก็ได้
อ่านเอาทางเน็ตอ่ะมันคงไม่เห็นของจริงใช่ไหม อยากจะบอกให้นะว่าที่เนี่ยมันมีสัตว์พิเศษอยู่ตัวหนึ่งเขาเรียกว่าเขียดวาก ตัวมันจะเหมือนกบแล้วเวลาร้องเนี่ยก็จะเสียงเหมือนลูกสุนัขเลย ภาษาบ้านๆเขาเลยเรียกกันว่าหมาน้ำไง น่ารักเลยนะแต่ยังหาไม่เจอเลยเนี่ย
มันจะตื่นเต้นอะไรกับกบกับเขียดแต่ถ้าเกิดว่าเจอก็บอกด้วยแล้วกัน
นี่ ถ้าเองยังไม่เลิกติดตามเฟซของผู้หญิงคนเนี้ยนะ เองจะลืมเขาได้ไงฮะ
แล้วทำไมบังต้องให้ผมลืมเขาด้วยบังไม่ชอบเขาอ่ะ บังก็ไม่ต้องมาบังคับให้ผมไม่ชอบเขาดิ เผด็จการ
ทุกวันผ่านไปไม่ว่าเธอจะเจอสิ่งไหน ตรงตามหัวใจหรือเปลี่ยนไปไม่เป็นดังฝัน วางแผนเอาไว้แต่ไม่เคยเดินไปถึงมัน ฉันเคยผ่านพ้นมา จึงได้เรียนรู้ทุกสิ่งที่ปรารถนาไม่จำเป็นหรอกนะ
เฮ้ยรอด้วยดิ
ที่จะดีที่สุดเสมอไป
หยุด บอกให้หยุดไงวะ
บังจะมาบังคับอะไรผมอีกอะ ที่บังให้เลิกกับเขาอะ ผมก็เลิกให้บังแล้วไง แต่ผมขอเถอะนะบัง อย่าให้ถึงขั้นลบไปจากความจำเลยนะบัง
มุสลิมะดีๆมีตั้งเยอะ บางเชื่อว่าถ้าเองได้เจอมุสลิมะดีๆสักคนเนี่ย เองก็ลืมเขาได้
ผมขอเวลาหน่อยเถอะบัง ในเนี่ย มันมีเลือด มันมีเนื้อ มันมีความรู้สึกอยู่นะเว้ยบัง
หนักแน่นเข้าไว้
มันไม่ใช่หุ่นยนต์ ที่จะมีโปรแกรม format ตัวเองได้ตลอดเวลา
อดทนจนสุดหัวใจ อยากยืนต่อไปเถิดเธอ
ถามอย่างหนึ่งนะ เองว่าในชีวิตเนี่ย
มันคงเข้าไว
ใครรักเองมากที่สุด
้
ก็มากับป่าไงบัง
สิ่งใดที่มาประสบ
และใครที่รักมากกว่านั้นนะ
พบเจอและทำให้เธอต้องเสียใจ
มันจะบอกว่าเป็นบังใช่ปะ
บางรักเองขนาดนั้นไม่ได้หรอก
เชื่อใน อัลลอฮ์กำหนดมาไม่ว่าสิ่งไหน
บางจะบอกว่าอัลลอฮ์ต่างหาก อัลลอฮ์ทรงรักบ่าวของพระองค์และถ้าเกิดว่าอัลลอฮ์รักใครมากๆนะอัลลอฮ์ก็จะทรงทดสอบเขา
ดีที่สุด สำหรับเธอ
แสดงว่าอัลเลาะห์รักผมมากสินะ ถึงได้ทดสอบผมหนักขนาดเนี้ย
บางที อัลลอฮ์อาจจะต้องการให้เองพิสูจน์ว่าระหว่างผู้หญิงที่เองบอกว่ารักสุดหัวใจเนี่ย กับหลักการศาสนาอิสลามที่ถูกต้อง เองจะเลือกอันไหน การตัดสินใจครั้งแรกอ่ะมันอาจจะยากนะเว้ย แต่ถ้าเกิดว่าเองผ่านวิกฤตหรือบททดสอบนี้ไปได้เนี่ย บางเชื่อว่าผลตอบแทนอ่ะมหาศาล ใกล้เวลาละหมาดแล้ว เตรียมตัวละหมาดดีกว่าปะ
หลายครั้งผ่านมาหยดน้ำตายังคงรินไหลเสียใจ ที่สุด ที่ผ่านมาไม่เคยสมใจ แต่เพิ่งรู้เมื่อทบทวนหัวใจ ทุกสิ่งดีและร้ายทุกอย่างถูกกำหนดไว้ หนักแน่นเข้าไว้ อดทนจนสุดหัวใจ อยากยืนต่อไป
ที่บรัตอยู่ไหน
เถิดเธอ
แอปมันบอกว่ามันชี้ไปทางเนี้ย
จริงเหรอ
คือถ้าบางมีเข็มทิศเนี่ย มันจะหลอกให้ผมดูแอปเพื่อ
ก็จะดูไงว่ามันตรงหรือเปล่า
แล้วนี่ไม่มีสยดะเราจะละหมาดกันยังไง
นี่ไงสัจดะ
แล้วไปเอามาจากไหนเนี่ยบาง
ก็ตอนช่วงหนึ่งอะไว้เขารับบริจาคแล้วก็ฮาดิยะมาให้ เนี่ยมีจุ๊บด้วยนะ นอกจากปูละหมาดได้แล้วเนี่ยกันนะยึดจากพื้นได้แล้วเนี่ย แปะกระจกกันแดดรถได้ด้วย เดี๋ยวก่อนเข้าเรื่องสัจดะก่อน จริงๆเนี่ยไม่มีผ้าสัจดะเนี่ยก็สามารถละหมาดได้ แค่ดูว่าพื้นที่ตรงนั้นน่ะมีนะยิสหรือสิ่งสกปรกหรือเปล่า ผ้าสัจดะมันไม่ทำให้การละหมาดสมบูรณ์หรอก สังเกตได้เลยอิสลามเนี่ยพยายามทำให้การอิบาดะห์ทุกอย่างเป็นเรื่องง่ายและทุกคนสามารถทำได้
แล้วนี่เราต้องละหมาดยอดรวมด้วยไหมบาง
ก็เป็นผู้เดินทางก็ใช้สิทธิ์ของผู้เดินทาง ช่วงนี้เป็นช่วงดูรีแล้วก็ละหมาดดูรี2 รักอาตแล้วก็ให้สลาม แล้วก็ละหมาดอัสรีอีก2 รักอาตแล้วก็ให้สลาม แค่นั้นเอง ปูขวางเลยได้ละหมาด2 คน ช่วงนี้เป็นช่วงเดินทางนะ และผู้เดินทางเนี่ยดูอามุสตะญาบอัลเลาะห์จะตอบรับ ทำไมไม่ฉวยโอกาสและใช้เวลานี้ขอดุอา
มันจะมาเลคเชอร์อะไรให้ผมฟังอีกอะ บังอยากได้อะไรบังก็ขอไปเองดิ
บังขอประจำอยู่แล้ว อยากรู้ไหมล่ะว่าบังขออะไรเป็นพิเศษ บังขอให้เราสองคนพี่น้อง กลับมารักกันเหมือนเดิมไงล่ะ
นี่บัง มาเที่ยวกับบังทุกทีอะลำบากทุกทีนอนตีพุงอยู่บ้านยังสบายกว่านี้อีก
นี่เลยเว้ยเขาเรียกว่ารสชาติการเดินทางแบบ backpacker
ฮะ นี่บังอย่าบอกนะ ว่าจะบอกรถกันไปอะ
อ้าวมันต้องงั้นอยู่แล้วเอ็งนี่รู้ใจสมเป็นน้องบังจริงๆเลยว่ะ
จะมีรถให้เราไปไหมเนี่ยบัง
ไม่รู้เลยมีแต่ไปทางนั้นน่ะ
โอ้
สวยสวยงามอย่าบอกใคร เห็นแล้วงามจากการตา ท้องฟ้าสีครามสวยอารามเป็นยองใหญ่ ขอบฟ้าสีไพรดูเท่าไรช่างพาเพลิน แต่ดูกี่ครั้งท้องฟ้าทุกวันไม่เหมือนเดิม เมฆน้อยมาเติมสีสันช่างสวยช่างงดงาม ยิ่งเห็นทะเลเลเลตัดขอบฟ้าไกล อดใจไว้ไม่ได้ถูกอกถูกใจชั่ววันชั่วยามเก็บภาพสวยๆบันทึกเอาไว้ในความจำความงามที่ลึกล้ำยิ่งดูยิ่งงามยิ่งติดใจ
โอ้มุสลิมหมดดีเลยอัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์แล้วว่าปรือน้องบ่าวนี่มาจากไหนแล้วก็จะไปไหนกัน
พอดีว่ามาจากกรุงเทพอะครับ
อ๋อเหรอเด็กเทพนี่เมื่อก่อนนี่บังเคยเรียนกรุงเทพเรียนรามตั้ง8 ปีเห็นน้องพายเป้โบกรถแบบนี้โอ้รอคิดถึงช่วงนั้นไปเที่ยวภูกระดึงโอ้รอร้อยอย่างแรงทั้งมันทั้งอึดเลย
นี่ผมกับน้องจะไปที่หลีเป๊ะครับแล้วมันต้องผ่านตัวเมืองอะครับจะเลยรบกวนติดรถบังไว้ได้ไหมครับ
โอ้รอ อัลลอฮ์ให้มากเลยบังนี่อยู่แถวละงูไปทางเดียวกันเลยกันขึ้นรถเลยขึ้นรถขึ้นท้ายกระบะรอนิดนึงตอนได้ไหมอ่ะ
อ๋อได้ครับนรกร้อนกว่านี้อีกครับ
พูดเหมือนเคยไปเอาเร็วๆแคบๆฝนจะตกแล้วนี่
สวยสวยงามอย่าบอกใคร เห็นแล้วงามจากการตา ท้องฟ้าสีครามสวยงามเป็นย้อนไหล
สลามอะลัยกุม
อ๋อวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
บังครับผมขอเอาติดรถอาศัยเข้าไปในเมืองหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อเหรอวันนี้วันไหนนี่อัลลอฮ์ให้บังได้ทำบุญตั้งสองหนนะ
คือพอดีว่าผมโดนล้วงกระเป๋าที่บขส.ครับ เงินแล้วก็เอกสารสำคัญหายไปหมดเลย โทรศัพท์ก็แบตหมดจะติดต่อทางบ้านไม่ได้ครับ
โอ้น่าเห็นดูจริงๆเลยแล้วไม่มีเบี้ยแล้วทำไมมาไกลถึงขนาดนี้ได้ฮะ
อ๋อพอดีก่อนหน้านี้ผมเจอคนใจดี กะว่าจะให้เขาพาไปส่งที่บ้านสักหน่อย แต่ผมพบพิรุธหลายอย่างเกรงว่าเขาจะพาผมไปขายที่มาเลครับผมก็เลยรีบโดดลงมาเลยครับ
โอ้ หนังหน้าอย่างน้องบ่าวนี่ไม่น่าจะมีใครเอาไปขายนะ
ตกลงบังจะให้ผมไปไหมครับ
ไปไปไปเชิญท้ายกระบะได้เลยนั่นมีคนรออยู่แล้ว
ครับครับ บังครับผมขออนุญาตนั่งข้างในได้ไหมครับ
อ๋อเหรอแหลงกันตามตรงนะน้องบ่าวนะอย่าว่าอย่างโน้นอย่างนี้เลยนะ เราก็เพิ่งจะรู้จักกัน บังก็ระแวงน้องเหมือนกันน้องไม่มีเบี้ยด้วยเกิดมาฉกชิงวิ่งราวปล้นบังและบังจะทำบันรือ นั่งหลังแล้วดีแล้วนะ หรือว่าจะรอคันหลังดี
ไปด้วยไปด้วยครับ
เชิญเชิญฝนจะตกแล้วเร็วๆแคบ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 
สวยสวยงามอย่าบอกใคร เห็นแล้วงามจบการตา ท้องฟ้าสีครามสวยอารามเป็นยองใหญ่
เห็นไหมล่ะ
ขอบฟ้าสีไพรดูเท่าไรช่างพาเพลิน
อิสลามถึงได้ส่งเสริมและสนับสนุนให้เดินทางเป็นยามะอะห์ไง
แต่ดู
เพราะเวลาฉุกเฉินอะไรขึ้นมาเดินทางคนเดียวแล้วมันจะลำบาก
ท้องฟ้าทุกวันไม่เหมือนเดิม เมฆน้อยมาเติมสีสันช่างสวยช่างงดงาม ยิ่งเห็นทะเลเลเลตัดขอบฟ้าไกล อดใจไว้ไม่ได้ถูกอกถูกใจชั่ววันชั่วยามเก็บภาพสวยๆบันทึกเอาไว้ในความจำ
ก็ไม่รู้แหละ
ความงามที่ลึกล้ำยิ่งดูยิ่งงามยิ่งติดใจ
ก็เงินทั้งหมดตอนนี้อยู่ที่ฉัน <laughs> แต่ฉันจะทยอยกดให้นะ แต่จะมากจะน้อยเนี่ย
สิ่งถูกสร้าง ที่ดูแล้วยิ่งใหญ่
ขึ้นอยู่กับว่าจะทำตัวดีขนาดไหน
อัลลอฮ์ผู้เกรียงไกรทรงสร้างเอาไว้ให้ดูเพลิ
แกนี่ ร้ายกาจจริง
นั่นไงนั่นไง
น แต่อย่าหลงไหลจนลืมเป้าหมายให้มากเกิน
แสดงว่าไม่อยากได้เงินคืน <laughs> ถ้าอยากได้เงินคืนก็ต้องพูดจาให้มันดีๆหน่อย
ให้มากด้วยสรรเสริญโดยนามพระองค์